สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอบ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอบ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลหลวงปู่คง ทิตตปัญโยวัดตะคร้อ ท่านเป็น มหาเถราจารย์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐนะครับที่หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่นะครับผมให้การเคารพบูชามากหลวงปู่คงวัดตะคร้อนับเป็นพระสุปฏิปันโนนะครับผมท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ศีลยาจริวัตรเป็นที่เคารพนับถือนะครับแล้วก็หลวงปู่มีวิชาอาคมที่เข้มขลังนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเหรียญ หรือว่าวัตถุมงคลในสายเหนียวของ เมืองโคราชเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ ทุกๆรุ่นนะครับผมเรียกได้ว่า ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็มากด้วยประสบการณ์นะครับผมสมัยที่ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นะครับผมหลวงปู่กับกิตติมนต์นะครับผมท่านจะไม่เลือกยากดีมีจนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ชาวบ้านร้านตลาดหรือว่าคหบดีนะครับผมทุกคนที่มากราบนมัสการหลวงปู่หลวงปู่ก็จะมอบวัตถุมงคล ใส่ในกำมือให้กับทุกๆคนนะครับผมนี่ก็เป็นอีกที่ระลึกรุ่นหนึ่งนะครับผมเป็นเหรียญที่ระลึกรุ่นเสาห้านะครับผมที่ ลูกศิษย์นะครับผมสร้างถวายในปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ดนะครับผมที่ระลึกวัตถุมงคลในรุ่นเสาห้าก็จะมีในรุ่นปีสามหกด้วยนะครับผมแต่อันนี้ก็จะ พุทธาภิเษกในปีสามหกแล้วก็นำมาแจกในปีสามเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายนะครับจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอบ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคล เหรียญหลวงปู่คง วัดตะคร้อนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญที่ ลูกศิษย์นะครับผมสร้างถวายในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมอย่างที่กราบเรียนไปแล้วในข้างต้นนะครับผมเหรียญรุ่นเสาห้าเนี่ยจะมีทั้งปีสามหกแล้วก็สามเจ็ดนะครับเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี้ ได้ ทำการอธิษฐานปลุกเสกในวันเสาร์ห้าปีสามหกนะครับผมแต่ว่านำมาแจกในปีสามเจ็ดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วรุ่นเสาห้าจะมีทั้ง รุ่นที่ออกปี สามหกแล้วก็สามเจ็ดนี้ด้วยนะครับผมนี่ครับก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของ หลวงปู่คงนะครับผม ในลักษณะหน้าตรง ครึ่งองค์นะครับผมนี่ครับ บนบริเวณสังฆตินะครับผมก็จะมีโค้ดตอกนะครับผมเป็นวตคนะครับวัดตะคร้อในวงกลมนะครับผมบริเวณสังฆตินะครับ ก็จะเป็นรูปของหลวงปู่ใส่แว่นนะครับเหรียญ มีลักษณะพุทธศิลปะแบบเรียบนะครับผมก็จะเป็นเหรียญครบ ยกขอบสูงนะครับแล้วก็เว้าเป็นแอ่งกระทะเข้ามาองค์มหาองค์หลวงปู่ที่อยู่ตรงกลางนะครับผม เหรียญนี่ครับมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง เซนติเมตรนะครับผมส่วนสูงของเหรียญจะอยู่ที่ ประมาณ สามถึง สามจุดสอง เซนติเมตรนะครับถ้ารวมกับหูเหรียญก็จะ สามจุดห้า เซนนะครับผมถือว่าเป็นเหรียญที่ ไม่ใหญ่นะครับผมแต่ว่าก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับเหมาะสำหรับทั้ง ลูกศิษย์ที่เป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงตลอดจนถึงเด็กนะครับผมก็ถือได้ว่า ใช้อาราธนาได้อย่าง พอเหมาะพอสมนะครับมาดูด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็น ยันตัวนะนะครับผม นี่ฮะแล้วก็มี เป็นวาระในการจัดสร้าง เสาห้านะครับผมซึ่งอยู่ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับผมแต่เหรียญรุ่นนี้นะครับมาออก แจกให้กับพุทธศาสนิกชน ญาติธรรมนะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ ตัวอักษรด้านบนเขียน หลวงปู่คงนะครับผม นะครับอักษรที่ ลายล้อมชั้นที่สองนี้เป็นอักขระลายยันตัวขอมนะครับผม อักษรด้านล่างเขียน วัดตะคร้ออำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผมขอบเหรียญยกขอบสูงขึ้นมาเป็นทรงกระบอกนะครับผม นี่ฮะเหรียญรุ่นนี้ มีอันนี้น่าจะเป็นเหรียญแจกนะครับผมจะมีสายสิญจน์นะครับผมซึ่งร้อยพอดี สวมหัวนะครับ นี่ฮะเป็นสายสิญจน์เสกในรุ่น ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมแต่ว่า ยังคงติดอยู่ในเหรียญนะครับผมหูเหรียญถูกปิดออกนะครับผม โดยร้อยกับ สายสิญจน์พอดีเลยนะครับผมนี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นเหรียญ หลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับผม ประสบการณ์นี่ของหลวงปู่คงนี่ครับผมอย่างที่กราบเรียนนะครับผมหลวงปู่คงนี่ท่าน เป็นพระสุปฏิปันโนนะครับผมที่ วัตถุมงคลที่ระลึกต่างๆนะครับผมเป็นไปในทาง แคล้วคลาดคงกระพันนะครับผมอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคงกระพัน ชาตรีนะครับผมบางทีก็ ยิงไม่ออกยิงไม่โดนนะครับผมหรือ ยิงโดนนะครับผมก็เป็นแต่รอย จ้ำแดงๆเท่านั้นนะครับผมก็มีประสบการณ์ที่ หลายๆท่านนะครับผมถ้าอ่านข่าวอ่านข่าวหนังสือพิมพ์นะครับผมก็จะพบว่ามีอยู่เนืองๆนะครับผมคนที่ใช้เหรียญของหลวงปู่นะครับผมมีอยู่รายหนึ่งนะครับผม เป็นผู้หญิงนะครับผมชื่อสุดใจนะครับผมได้เลิกลากับสามีไป มากกว่าหนึ่งปีนะครับผมก็มามีแฟนใหม่นะครับผมส่วนแฟนเก่านี่ด้วยความแค้นนะครับผมได้ปืนมาก็นำมายิงนางสุดใจนะครับที่หน้าบ้านนะครับผม ปรากฏว่า ไปที่โรงพยาบาลนะครับผมพบว่าเป็นรอยจ้ำแดงๆเท่านั้นนะครับผมทั้งที่ตอนที่โดนยิงนะครับผมโดนคมกระสุนกระแทกเข้าที่ตัวนะครับผมถึงกับล้มทั้งยืนนะครับผมแต่ว่าปรากฏว่ามีเพียงรอยจ้ำแดงๆเท่านั้นนะครับผมประสบการณ์นี้ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมก็จะเป็นไปในทางอยู่ยงคงกระพันนะครับผมท่านเป็นพระ ที่หลวงพ่อคูณนะครับผมให้ความเคารพนับถือมากนะครับ แม้กระทั่งจนมาถึงปัจจุบันนี้หลวงพ่อทองนะครับที่เวลาท่านจะ ปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆนะครับผมนอกเหนือจากระลึกถึง ละอาราธนาถึงหลวงพ่อคูณที่เป็นอาจารย์ของท่านท่านยัง ระลึกถึงหลวงพ่อคงนะครับผมที่เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อคูณด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว พุทธคุณนี้เรียกได้ว่าหลักล้านจริงๆนะครับผมแต่ว่าวัตถุมงคลของท่านในรุ่นต่างๆที่ทันท่านนะครับผมมีมูลค่าราคาในการจะเก็บสะสมที่ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนื้อล่างๆเนี่ยยังอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับผมถือได้ว่าถ้าอาราธนาเอาไว้เป็นพุทธคุณนะครับผมปกป้องคุ้มครองนี่หลวงพ่อคงเนี่ยก็เป็นอีกพ่อแม่ครูบาอาจารย์หนึ่งนะครับผมที่นำมาแนะนำนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ